เป็นนิจทำให้เราทั้งหลายมีโอกาสที่จะยกย่องสรรเสริญและนมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักครับในบ่ายวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าก็ยังทรงพระชนอยู่และอยู่กับเราทั้งหลายทุกคนในวันนี้บอกกับคนข้างๆบอกกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงพระชนอยู่
พระเยซูคริสต์เจ้าทรงพระชนอยู่
เอเมนดังนั้นในบ่ายวันนี้ยังจึงอยากจะมีโอกาสหนุนน้ำใจพี่น้อง ในการดำเนินชีวิตเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมาจากความตายดังนั้น หัวใจสำคัญที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสสอนจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราทั้งหลายอย่างยิ่งเพราะว่าจะเป็นการกำหนด ทิศทางกำหนดกรอบในการดำเนินชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราคุ้นเคยกันดีกับพระมหาบัญชาของพระเจ้าจากพระธรรมมัทธิวบทที่28นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่28ตั้งแต่ข้อที่16เป็นต้นไปได้กล่าวไว้ว่า แต่สาวก11คนก็ได้ไปยังกาลิลี ถึงภูเขาพระเยซูที่พระเยซูทรงกำหนดไว้ และเมื่อเห็นพระองค์เขาทั้งหลายจึงกราบนมัสการแต่บางคนยังสงสัยอยู่ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุคอธิษฐานด้วยกันครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าในบ่ายวันนี้ พระองค์ได้ตรัส กับข้าพระองค์ทั้งหลายว่า พระองค์ มีพระประสงค์ มีแผนการ ที่จะทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมีเป้าหมาย อย่างมีทิศทาง นั่นคือการรับพระมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเข้ามาไว้ในชีวิตและพึงที่จะปฏิบัติและกระทำตามขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในบ่ายวันนี้ที่จะตอกย้ำและเสริมสร้างความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นจนสามารถ ทำให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นชีวิตที่จะทำให้ทุกย่างเท้าที่ก้าวเดินวันต่อวันกับพระเจ้านั้นข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิต อยู่เพื่อการประกาศพระมหาบัญชาของพระองค์ จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกจนกว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมา
อาเมน
ขอพระคุณพระเจ้าขอพระวจนะของพระเจ้าสำเร็จและเป็นจริงท่ามกลางผู้เชื่อและท่ามกลางคริสตจักรของพระองค์ในบ่ายวันนี้ด้วยจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมาจากความตาย และขอบคุณพระเจ้าหลังจากนั้น พระองค์ได้ปรากฏ กับผู้ที่เชื่อ กับบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์กับบรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้า ถึง40วัน และใน40วันนี้มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้น แต่มาถึงเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะถูกรับขึ้นไป บนฟ้าสวรรค์ พระองค์ได้ตรัสสั่งแก่พวกสาวกของพระองค์ บอกว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดีที่พระบิดาเจ้าทรงมอบไว้กับพระองค์นั่นแหละ พระองค์ใช้สิทธิอำนาจนั้นสั่ง พวกสาวกของพระองค์ สั่งผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าว่า เจ้าทั้งหลาย จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา มีความหมายว่าพระองค์มีความปรารถนาพระองค์มีพระประสงค์ต้องการให้เราทั้งหลายที่จะรับพระมหาบัญชาของพระเจ้าเข้ามาไว้ในชีวิตเพื่อที่จะทำให้ชีวิตที่เราดำเนินอยู่ในร่างกายในแต่ละวันในแต่ละวันในแต่ละวันเราจะตระหนักถึงพระมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงตรัสไว้ และเป็นคำตรัสที่ แม้ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์พระองค์ก็ตรัสว่าแม้พระองค์สิ้นพระชนม์แล้วพระองค์จะถูกทำให้เป็นขึ้นมาในวันที่3และพระองค์ตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ชัดเจนว่าและวันนั้นให้เขาไปรออยู่ที่กาลิลี และเมื่อเราสังเกตจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เราพบว่า คนเหล่านั้นได้ไปรอ ที่กาลิลี และพระองค์ได้พบกับเขาที่นั่น เราขอบคุณพระเจ้า บทเรียนที่สำคัญในบ่ายวันนี้ ที่ผมอยากจะหนุนใจและแบ่งปันกับพี่น้องว่า พระเยซูคริสต์เจ้าปรารถนาที่จะพบกับเราหลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย
อาเมน
เราไปแอบอยู่ที่ไหนอยู่หรือครับ เรายังซ่อนตัวอยู่ไหมครับ มีความหมายว่าการที่เราซ่อนตัวการที่เราไม่รู้ เพราะอะไรครับเพราะว่าหลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมาจากความตายและเมื่อพระองค์พบกับผู้ที่รอคอยพระองค์พบกับผู้ที่แสวงหาพระองค์ พระองค์ได้ตรัสสั่ง ในพระมหาบัญชา สุดท้ายก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ดังนั้นถ้าเราอยู่กับพระองค์ถ้าพระองค์ปรากฏกับเราเราต้องเข้าใจเราต้องรู้ว่านี่เป็นพระมหาบัญชานี่เป็นพระดำรัสนี่เป็นคำสั่งที่พระองค์ได้ตรัสสั่งกับเราอย่าง ตรงไปตรงมาสื่อสารกับเราอย่างแท้จริงและมีความหมายว่าพระองค์ปรารถนาที่จะพบกับเราและเมื่อเราทั้งหลายเข้าใจ ในพระมหาบัญชาของพระเจ้าแล้วนั่นแสดงว่าเราได้พบกับการที่พระองค์ทรงปรากฏแก่เราแล้ว ขอบคุณพระเจ้าในบ่ายวันนี้ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะปรากฏกับท่าน องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะพบกับท่านและเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพบกับท่านแล้วท่านจะเข้าใจว่าพระองค์ตรัสสั่งอะไรกับท่าน ในเหตุการณ์ก่อนที่จะมาถึงคำตรัสสั่งสุดท้าย มารีชาวมักดาลา มีความหวาดกลัว มีความวิตกกังวล และเมื่อเธอไปที่อุโมงค์เธอพบกับทูตสวรรค์ของพระองค์และทูตสวรรค์องค์นั้นบอกแก่เธอว่าพระองค์ได้เป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว และขณะที่เธอ เปลี่ยนจากความกลัวให้เป็นความยินดี เธอได้กลับไป ที่บ้านของเธอที่หมู่บ้านของเธอยิ่งไป มีทั้งความกลัว และความตื่นเต้นและความยินดีเกิดขึ้น แต่ขอบคุณพระเจ้า หลังจากนั้น เธอมีความมั่นใจ เมื่อเธอยอมรับว่า พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมา
อาเมน
และจากความกลัวก็กลายเป็นความยินดี ในชีวิตของท่านทั้งหลายมีความวิตกมีความกลัวอะไรบ้างไหมครับ ในบ่ายวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาหาท่าน และพระองค์ตรัสกับท่านว่าอย่ากลัวเลย
กลัวเลยอาเมน
พระเยซูคริสต์เจ้าบอกกับคนเหล่านั้นว่านี่เราเอง อย่ากลัวเลย นี่เราเอง และอีกบุคคลหนึ่ง และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับโทมัสก็คือความสงสัย ความสงสัยได้เกิดขึ้นกับโทมัส ในพระธรรมยอห์นบทที่20 ยอห์นบทที่ 20 ตั้งแต่ข้อที่ 24 เป็นต้นไป จนถึงข้อที่ 29 เป็นเรื่องราวของ โทมัส ที่ยังมีความสงสัย ที่ยังไม่มั่นใจ แม้ว่า มารีจะมาบอก แม้ว่าจะมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น โทมัสบอกว่า ถ้าไม่ได้เอามือ แยงที่พระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์ ถ้าไม่ได้เอานิ้ว คลำดูที่สีข้างขององค์พระเยซูคริสต์ ก็จะไม่เชื่อ แต่ขอบคุณพระเจ้าพระธรรมยอห์นบทที่ 20 ตั้งแต่ข้อ 24 ถึง 28 ได้พูดถึงโทมัส เมื่อเขาได้พิสูจน์พระเยซูคริสต์ จากความสงสัย ก็กลายเป็นความเชื่อมั่น ที่เขามีอยู่ ในพระองค์อย่างแท้จริง ขอบคุณพระเจ้า ในบ่ายวันนี้ หวังว่า เหตุการณ์ที่สองก็คือ ชีวิตแห่งความสงสัย จะไม่เกิดขึ้นท่ามกลางผู้เชื่อวางใจในพระเจ้า
อาเมน
เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมา
อาเมน
เมื่อพระองค์ประทับอยู่ เมื่อพระองค์พบกับเหล่าสาวกแต่ละคน รวมถึงพบกับท่านทั้งหลายทุกคนในบ่ายวันนี้ ผมเชื่อว่า เราจะไม่สงสัยอีกต่อไป
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ เราน่าจะขอบคุณพระเจ้าก็คือ มีสาวกของพระองค์อีกสองคนที่ สนทนากันในพระธรรมลูกาบทที่ 24 ตั้งแต่ ข้อที่ 13 เป็นต้นไป เป็นเรื่องราวที่ สาวกได้เดินทางไปเอมมาอุส แล้วก็ได้มีโอกาสสนทนากัน ในขณะระหว่างการสนทนาก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ความหมดหวัง บ้านเราเรียกว่าความหมดอาลัยตายอยาก หมดแล้วชีวิตนี้ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว เพราะว่าผู้ที่ติดตาม เพราะผู้ที่เชื่อ เพราะผู้ที่ เขา มอบความไว้วางใจให้ทั้งหมด ไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว ในระหว่างที่เขามีเหตุการณ์ความวิตก ความกังวล ความสิ้นหวังเกิดขึ้น พระเยซูคริสต์เจ้าก็ปรากฏกับเขา และหลังจากนั้นจากความวิตก จากความกลัว จากความสิ้นหวัง กลับกลายเป็นความกล้าหาญที่จะยืนหยัดที่จะประกาศว่าพระเยซูคริสต์เจ้ายังทรงพระชนอยู่
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในบ่ายวันนี้ ดังนั้นเมื่อมาถึงเหตุการณ์ตอนนี้ในมัทธิวบทที่ 28 เราจึงพบว่าแต่สาวก 11 คน ก็ไปยังกาลิลี ถึงภูเขาที่พระเยซูทรงกำหนดไว้ แสดงว่า เขาระลึกขึ้นได้ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพูดกับเขา พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสกับเขาก่อนว่าเมื่อพระองค์ถูกฝังไว้3 วันพระองค์จะเป็นขึ้นมาใหม่ และขอบคุณพระเจ้าเมื่อเขาไปที่นั่น พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จไปหาเขา เขาพบกับพระองค์
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้าเป็นโอกาสที่ดีที่ในบ่ายวันนี้เราจะมีโอกาสพบกับพระเจ้า
อาเมน
ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพบกับพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ในข้อ
อาเมน ฮาเลลูยา
17 บอกว่าและเมื่อเห็นพระองค์เขาทั้งหลายจึงกราบนมัสการแต่บางคนยังสงสัยอยู่
และเมื่อ
ขอบคุณพระเจ้า ชีวิตนี้ ไม่มีอะไรที่สำคัญ ที่มีคุณค่ามากไปกว่าการที่จะนมัสการองค์พระเยซูคริสต์
อาเมน
เมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์มาบังเกิด โหราจารย์ได้มาจากแดนไกล มาเพื่อหวังกราบ นมัสการ และเราขอบคุณพระเจ้าเมื่อพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 17 บอกว่าเมื่อสาวกเห็นเขาทั้งหลายจึงกราบนมัสการ ขอบคุณพระเจ้า เมื่อผมมีโอกาสอ่านพระวจนะของพระเจ้าผมมีความประทับใจว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียวที่สมควรได้รับคำสรรเสริญที่สมควรได้รับการกราบนมัสการจากชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน และเมื่อเราศึกษาพระธรรมวิวรณ์ต่อไป เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าปรากฏ ทูตสวรรค์ และเหล่าผู้อาวุโสก็ทรุดตัวลงกราบนมัสการ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาในโลกนี้ โหราจารย์3 คนกราบนมัสการทำให้เราทั้งหลายในโลกนี้ในแต่ละวันที่มีชีวิตในโลกนี้ในวันนี้กราบนมัสการพระองค์และก็ เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมาจากความตาย เราสาวกกราบนมัสการ และเมื่อไปถึงอนาคต เมื่อเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ที่ฟ้าสวรรค์ พร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์ พร้อมกับเหล่าผู้อาวุโสเหล่านั้นคนเหล่านั้นรวมถึงเราทั้งหลายก็จะทรุดตัวลงกราบนมัสการพระองค์ที่นั่น ผมจึงบอกกับพี่น้องในบ่ายวันนี้ว่าไม่มีบุคคลใดได้รับ สมควรได้รับการกราบนมัสการเท่ากับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์เป็นผู้เดียวที่สมควรได้รับการนมัสการจากชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน บอกคนข้างๆครับ พระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียวที่สมควรได้รับการกราบนมัสการ
พระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียว ที่
ควรได้รับการกราบนมัสการ
ขอบคุณพระเจ้าและในชีวิตแต่ละวันเราก็จะเป็นเช่นนั้นครับตื่นขึ้นมานมัสการพระองค์ ทำงานนมัสการพระองค์ มีปัญหานมัสการพระองค์มีบทเพลงบทหนึ่งบอกว่าไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน เราจะนมัสการพระเจ้าไม่ว่าเป็นเช่นไรเราจะนมัสการพระองค์ไม่ว่าเงินเดือนจะถูกหักไปกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า จะมีราคาข้าวของบางอย่างแพงขึ้นรายได้อาจจะลดลงไม่ว่าเราอยู่ในสภาวะในสถานการณ์เช่นไรก็ตามพระเยซูคริสต์เจ้าก็ยังสมควรได้รับการนมัสการจากชีวิตของเราทั้งหลายอยู่ ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าดังนั้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่มีส่วนในการที่จะทำให้เราทั้งหลายนมัสการพระเจ้าแม้แต่วันเดียว ดังนั้นหน้าที่ของเราหน้าที่ของพี่น้องทุกคนตื่นขึ้นมานมัสการ มีเวลานมัสการ ขับรถนมัสการ อยู่ที่ทำงานนมัสการพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ ได้บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่28ข้อ17ว่า สาวกเมื่อเห็นพระองค์จึงกราบนมัสการ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องในบ่ายวันนี้ว่า เมื่อคุณเห็นพระเยซูจงนมัสการพระองค์ บอกคนข้างซ้ายข้างขวาด้วยกันสิครับ เมื่อคุณเห็นพระเยซูจงนมัสการพระองค์
เมื่อคุณเห็นพระเยซูจงนมัสการพระองค์
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ครับ เมื่อเรา ร้องเพลงเมื่อเราสรรเสริญเมื่อเราตื่นขึ้นมาเมื่อเรามีชีวิตอยู่ สดุดี150บอกว่าเมื่อเรายังมีลมหายใจ กษัตริย์ดาวิดบอกว่าข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าดังนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าในบ่ายวันนี้จะหนุนใจเราทั้งหลายประการแรกก็คือ ให้ พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ที่สมควรได้รับการนมัสการ และก็พระวจนะของพระเจ้ากล่าวต่อไปในมัทธิวบทที่28ข้อ18บอกว่าพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้เขาและตรัสกับเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว พระเจ้า ได้ทรงมอบสิทธิอำนาจ ทั้งในสวรรค์ ทั้งในแผ่นดินโลกไว้กับพระเยซูคริสต์ และสิทธิอำนาจอันเดียวกันที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้รับจากพระบิดาพระองค์ก็ทรง ใช้สิทธิอำนาจนั้นตรัสสั่งกับเหล่าสาวกของพระองค์ตรัสสั่งกับเราทั้งหลายว่าเหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงออกไปประกาศ จงออกไปสั่งสอน มีความหมายว่าให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตแต่ละวัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะย่างเท้าไปที่ใดให้ชีวิตแต่ละวันให้ชีวิตแต่ละย่างเท้าที่ก้าวเดินนั้นเป็นชีวิตที่เราจะอยู่เพื่อการที่จะกระทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าก็คือการประกาศและบอกข่าวดีแก่ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา
อาเมน
ผมเชื่อว่า ไม่มีวันไหน ที่เราจะไม่ได้ทำงานของพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ตรัสว่า ท่านทั้งหลาย จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ในแต่ละวันเราไปที่ไหนบ้าง ในแต่ละวัน เราออกจากบ้าน ออกจากครอบครัว ไปยังที่ทำงาน ไปยังที่ชุมชน และไปในที่ต่างๆ สื่อความหมาย ให้เราทั้งหลายกำลังตระหนักถึงคำตรัสของพระเยซูคริสต์ในข้อที่19ที่บอกว่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย
จง
จงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวก
นำชนทุก มาเป็น
ของเรา
ของเราอาเมน
พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่า เราได้เข้ามาเป็นสาวกของพระองค์อย่างไร ให้เรา ไปนำคนเหล่านั้น คนที่อยู่รอบข้างเรา คนที่อยู่ในชุมชนของเรา คนที่อยู่ในหมู่บ้านของเรา มาเป็นสาวกของพระองค์ด้วย พระธรรมยอห์น บทที่13ข้อที่34 35ได้บอกถึงวิธีการว่า เราจะ บอก พระมหาบัญชา ของพระเจ้าได้อย่างไร เราจะนำคนเหล่านั้นมาเป็นสาวกของพระองค์ได้อย่างไร พระธรรมยอห์นบทที่ 13 ข้อ 34 35 เราจะอ่านพร้อมกันครับ เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือ
ให้รักซึ่ง
กันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร
ท่านก็
จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่า
ท่านเป็นสาวกของเรา
เอเมน โดยเฉพาะข้อ 35 ได้บอกว่าถ้าท่านรักกันและกัน ถ้าท่านรักกันและกัน งานของเราคืออะไรครับ คือรักกันและกัน งานรักซึ่งกันและกันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เกิดขึ้นในพระธรรมมัทธิวบทที่ 22 ข้อที่ 37 และ 39 37 ได้บอกว่าท่านทั้งหลายจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด และข้อ 39 บอกว่าและข้อที่ 2 ก็เช่นเดียวกันจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองถามว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมที่พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสสั่งเราไม่ครับเราทราบแล้วเรารู้แล้วนี่คือหน้าที่ของเราในการออกไป และเมื่อเราแสดงความรักเมื่อไหร่ก็เปรียบเสมือนกับเป็นการประกาศเมื่อนั้นอาเมนไหมครับ
อาเมน
บอกคนข้างซ้ายข้างขวาว่าเมื่อรักกันเมื่อไหร่ก็เป็นการประกาศเมื่อนั้น
เมื่อรักกันเมื่อไหร่ก็เป็นการประกาศเมื่อนั้น
เอเมนเอเมน เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าตรัสสั่งในข้อที่35บอกว่าถ้าท่านรักซึ่งกันและกันดังนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเราแล้วเขาจะไปไหนครับแล้วเขาจะไปไหนแล้วเขาก็จะเข้ามาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ เมื่ออย่างที่เราทั้งหลายเป็นสาวกของพระองค์ด้วย ขอบคุณพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 28 ได้กล่าวต่อไปว่า จงบัพติศมาพวกเขาในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือขั้นตอนต่อไป และก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกคริสตจักรก็มีกระบวนการมีขั้นตอนเหล่านี้อยู่แล้วท่านทั้งหลายทำดีแล้วจงทำต่อไปเพื่อพระมหาบัญชาของพระเจ้าจะสำเร็จอาเมนไหมครับอาเมนและก็ข้อสุดท้ายข้อที่ 20 1 2 3 อ่านพร้อมกันครับและสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด
ที่เราสั่งพวกท่านไว้
และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคขอบคุณพระเจ้านี่คือ ความมั่นใจในการที่พระเยซูคริสต์เจ้าใช้เราทั้งหลายออกไปประกาศ ออกไปนำวิญญาณ ออกไปสำแดงความรักแก่ชุมชนแก่สังคม ความมั่นใจนั้นก็คือว่า ให้เราทั้งหลายทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังอย่างเต็มที่ในข้อที่ 20 บอกว่าและสอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดสอนเขาสอนเขาสอนเขา ผมประทับใจภาพของอาจารย์เปาโลในการปรนนิบัติในการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรยุคแรกในคริสตจักรเริ่มแรกอาจารย์เปาโลได้กล่าวกับพี่น้องผู้เชื่อวางใจในพระเจ้าเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายก็รู้ว่าข้าพเจ้าอยู่กับท่าน ข้าพเจ้าทำตัวอย่างไร ข้าพเจ้าได้สั่งสอนท่านทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ได้หยุดหย่อนเลย และด้วยน้ำตาไหล และเมื่อเราเห็นอาจารย์เปาโลปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรยุคแรกแบบนั้น เรารู้ว่าเมื่ออาจารย์เปาโลไปที่ไหนคริสตจักรเกิดขึ้นตรงนี้สอนเขาสอนเขาสอนเขา ให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสสั่งไว้ พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าพระองค์จะอยู่กับเขาทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค
อาเมน
ในพระเยซู ไม่มีการหมดโปรโมชั่นอาเมนไหมครับ
อาเมน
โปรโมชั่นก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้ามอบสิทธิอำนาจให้กับเรา พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าเมื่อเราทั้งหลายดำเนินชีวิตแต่ละวัน ต่อจากนี้เป็นต้นไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมานั้นพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคมีความหมายว่าพระองค์จะอยู่กับเรา ไม่มีวันไหนที่พระองค์ไม่อยู่กับเรา
อาเมน
บอกคนข้างๆอีกครั้งหนึ่งไม่มีวันไหนที่พระเยซูไม่อยู่กับคุณ
ไม่มีวันไหนที่พระเยซูไม่อยู่กับคุณ
ไม่มีวันไหนที่พระเยซูไม่อยู่กับคุณ
เอเมนไหมครับเอเมน
อาเมน
อาเมน
และเราจะยึดความมั่นใจนี้ไว้จนกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมานี่คือพระมหาบัญชาของพระเจ้าที่พร้อมที่จะสำเร็จในคริสตจักรของพระเจ้าและในคริสตจักรของท่านทั้งหลายที่ท่านกำลังปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าใน ยุคปัจจุบันตั้งแต่บัดนี้จนกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงอวยพระพรคริสตจักรของพระเจ้าที่จะมีความมั่นใจ ในพระมหาบัญชาของพระองค์ตรงนี้ และจะไม่มีความสงสัย จะไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่จะมีความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพื่อชีวิตแต่ละวันที่ก้าวเดินกับพระองค์นั้น จะเต็มไปด้วยการสำแดงความรักของพระองค์ เพราะนั่นคือการประกาศการทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ และพระองค์ตรัสสั่งว่าเมื่อเราทั้งหลายกระทำเช่นนั้นแล้ว พระองค์จะอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไป จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดได้รับพระเกียรติทั้งสิ้น อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในบ่ายวันนี้ สวัสดีครับ